แม่สาเชียร์สมพรค่ะ <laughs> สมพร กูเชียร์ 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 สมพรสู้ๆ สมพรสู้ๆ กูเชียร์ กูเชียร์ <laughs> คือน้องแซนสวัสดีค่ะ
บางช่างยุเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พูดอะไรไม่พูดอะไรทุกคนไม่ต้องห่วงนะวันนี้แขวนผ้าอยู่ผ้าเบรกได้นะจะบอกอะไรให้นะทำไมนะเมื่อวานนี้ป้าไลฟ์ใช่ไหมทำไมป้าถึงบอกว่า เอออยู่อยู่ไปเถอะอยู่อะไรไปเถอะอยู่ไปเถอะนะทุกคน คือป้าไม่ได้ว่าอะไรแต่จะบอกว่า ป้า มีใครบางคนเหมือนเหมือนมีมียุแยงตะแคงรั่วนะยุป้าไม่ขึ้นหรอกเพราะป้ามีสติ <laughs> ป้ามีสติสัมปชัญญะนะไม่ต้องยุให้ป้าไปตีคนนู้นตีคนนี้ด่าคนนู้นด่าคนนี้หรอกโดยเฉพาะคนที่ดูแลพ่อกับแม่ป้านะยุให้ป้าทำเท่าไหร่ป้าก็ไม่ทำหรอกเข้าใจไหมเพราะป้ามีสามัญสำนึกที่ดี โอเคไหมแต่ที่พูดเนี่ยที่พูดก่อนแล้วนี้คือพูดอ่ะ พูดให้รู้ว่าความรู้สึกของของบางครั้งบางคนเนี่ยนะมันแตกต่างกันมันแตกต่างกันมันอยู่ในวาระโอกาสนะไม่ต้องไปเสริมหรอกไม่ต้องไปเสริมหรอกจัดมันเลยจัดมันเลยอะไรเนี่ยไม่ต้องเสริมเพราะว่าป้าเนี่ยดูอยู่นะถึงแม้ว่าเอ่อคนในครอบครัวจะคิดยังไงก็ตามแต่ว่าไอ้คนนั้นเนี่ยมันดูแลพ่อแม่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันพอสบายใจพ่อแม่ได้ป้าก็ปล่อยผ่านนะแต่ที่พูดเนี่ยเพื่อจะจะจะดูบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นเองจะดูบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นให้มันเน้นในใจว่าควรจะหรือไม่ควรจะอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วนะเห็นแล้วก็ตามนั้นเลยนะแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับใครด้วยเพราะว่าเวลาของป้ามีค่าเวลามีค่าแต่เมื่อถึงเวลาก็ไม่ยั้งเหมือนกัน <laughs> รอโอกาสอยู่เอาตามนี้ตามนี้เด้อตามนี้เด้อนะอย่าคุ้มข้างซะล่ะเออไม่ใช่อย่าอย่านั่นซะล่ะนะยุไม่ขึ้นนะป้าเป็นคนที่เป็นคนที่คิดเองแต่ไม่เออเองตามนี้ทุกคนเดี๋ยวแจ้งโปรโมชั่นทุกๆห้านาที
แม่สาเชียร์สมพรค่ะ <laughs> สมพร กูเชียร์ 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 สมพรสู้ๆ สมพรสู้ๆ กูเชียร์ กูเชียร์ <laughs> คือน้องแซนสวัสดีค่ะ ค่ะ อืม อย่างถ้าพวก ที พี ทีม ที พี จะเข้ามาฟังบ้าง ก็ให้เขาเข้ามาค่ะ ถ้าเขาไม่ร้ายนะคะ แต่ว่าถ้าเขาร้ายก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราต้องปิดปิดกั้นความร้ายกาจไว้ ผมน่ารักไม่ร้ายจ้ะดีมากเลย น่ารักก็ดีแล้ว พี่โจโจ้สวัสดีค่ะ อืม เปิดโอกาสให้เขาเข้ามา ให้มาฟังเราพูดบ้างนะ ถ้าเขาไปฟังช่องโน้นช่องนี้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 แล้วทีนี้เขาไปเจออะไรอะไรมา แล้วให้เขามาฟังเราพูดบ้าง เดี๋ยวคือคนทุกคนโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็แยกแยะของเขาเอง <laughs> พี่พะเยา <laughs> คุณครูจะสอนแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อื ม ก็ให้เขาเข้ามาฟังเราพูดบ้าง ให้เขาได้รู้ว่าเราเป็นคนยังไงนะ น้องอ่านพี่ไม่เข้าใจครับ น้องเข้าใจค่ะพี่ป้อว่าพี่ป้อถามพี่จารุวรรณว่าข้างนอกเนี่ยเขาไปข้างนอกเนี่ยกุมารจีนไปข้างนอกเขาด่าน้องไหมน้องเข้าใจว่าอย่างนี้ค่ะ ว่าไปเจอกุมารจีนที่เขาไปเที่ยวข้างนอกอ่ะเขาพูดว่าร้ายน้องไหม น้องไม่รู้ว่าเนี้ยบจริงๆค่ะ แล้วน้องก็ไม่มั่นใจด้วย เพราะจริงๆแล้วน้องสนิทกับเนี้ยบมากๆเลยค่ะ แล้วคิดว่าเนี้ยบคงไม่เล่นกับความรู้สึกน้องหรอก เนี้ยบไปข้างนอกเหรอ คืออะไรคะ ผมเพิ่งมาครั้งแรก ไม่สาว่าถ้าเป็นเนี้ยบเนี้ยบเขาจะไม่ล้อเล่นกับความรู้สึกแม่สานะคะ เพราะว่าเราสนิทกันมากๆจริงๆ พี่ละออง เห็นเนี้ยบไปช่องสวนยางเหรอ อืม แต่เล่นมานานแล้วจ้ะ ไม่ใช่คนนี้ ค่ะพี่วันใหม่ เนี้ยบน่ะเหรอไปช่องสวนยาง คงไม่ใช่ละมั้ง ชื่อเนี้ยบเนี้ยบไหมคะ เนี้ยบต้องมีเนี้ยบเนี้ยบสองคำนะ แล้วก็มี อ๋อ ชื่อตาลจ้ะน้อง ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่จารุวรรณ สายแว้น โอเคค่ะ เข้ามาฟังได้ พี่คิดหวัดดีค่ะ ใช่ เนี้ยบต้องมีรูปรถสีเหลือง เนี้ยบจะมีสอง account นะคะ เนี้ยบเขาจะมีสองตัว เขาจะมีรูปรถสีเหลือง <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เอคิว เหมือนว่าเนี้ยบอยู่ช่องสองจานพี่สุรภา ใช่เหรอ ไม่น่าใช่เนี้ยบนะ อ๋อค่ะ พี่ประเยา สาธุด้วยค่ะ แม่สาว่าไม่น่าใช่เนี้ยบเนี้ยบหรอกค่ะ เนี้ยบต้องชื่อเนี้ยบเนี้ยบนะคะ ถึงจะเป็นเนี้ยบ แล้วก็มีโลโก้เป็นรูปรถสีเหลือง แล้วก็รถสีฟ้าค่ะ โลโก้เขาค่ะ น้องกุมารจีน อันนี้เราเราแยกน้องกุมารจีนออกไปแล้วนะคะ อันนี้พี่พี่ประแจเขาพูดหมายถึงน้องเนี้ยบเนี้ยบที่เป็นประแจเก่าแม่สาค่ะ ว่าพี่เขาไปเจอ อืม ก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่จารุวรรณเห็นเห็นก็เห็น มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไปไหนก็ได้นะ เขาก็ไม่ได้มาช่องเรานานแล้วแหละ <laughs> เจ้าเนี้ยบขับรถทั้งวันใช่ไปค่ะพี่หน่อยสวัสดีค่ะไปแล้วไม่สาลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะเดี๋ยวพี่โจก็ขึ้นแล้วพี่อิเซะ